สวัสดีค่ะ ชาววันพฤหัสมาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับด้านการงานค่ะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ชาววันพฤหัสการงานเป็นอย่างไรบ้าง ได้สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วยผิดหวังเสียใจไม่ได้ดังหวังนะคะ สิ่งที่ท่านตั้งเป้าไว้ไม่ได้ค่ะ ท่านอาจจะหวังกำไรอ่ากี่ บาทกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านอ้าวตั้งเป้าไว้แต่ท่านไม่ได้นะคะไพ่ใบนี้ หรือไม่ก็ถ้าท่านไปหางานสมัครงานท่านก็จะไม่ได้นะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่าการงานช่วงนี้ท่านผิดหวังท่านไม่ได้ตามที่ท่านต้องการ ไม่ได้ตามสิ่งที่ท่านตั้งเป้าตั้งหวังไว้ค่ะ ใบต่อไปนะคะขึ้น Temperance Temperance เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในหน้าที่การงานของท่านอาจจะมีการย้ายงานย้ายตำแหน่งย้ายสถานที่รวมทั้งย้ายโต๊ะทำงานก็เป็นไปได้นะคะ Temperance ชาววันพฤหัสเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปค่ะเจ็ดถ้วย ชาววันพฤหัสคะถ้าเจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่ท่านมุ่งหวังยังไม่ได้ค่ะมันยังเป็นถ้วยแก้วแหวนเงินทองที่ตั้งอยู่ตรงหน้าหน้าตรงนี้แต่ท่านคว้าไม่ได้จับต้องไม่ได้นะคะ ถ้าอยากได้ต้องจะต้องลงมือแล้วก็ต้องสู้ต้องลุยเต็มที่ค่ะ พลังงานใบต่อไปเป็น The World ค่ะ ชาววันพฤหัสขาเห็นไหมคะ <laughs> การเปลี่ยนแปลงจากจากที่คิดว่ามันเป็นแค่ความคิดความฝันมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้แล้วนะคะ The World ก็คือความสุขความสำเร็จค่ะถ้าท่านหวังจะเดินทางไปต่างประเทศ ไปทำงานทางไกลเพื่อเก็บเงินเก็บทองท่านจะได้ตามที่ท่านต้องการ ถ้าท่านหวังที่จะทำธุรกิจตัวใหม่ เปิดงานตัวใหม่ ท่านก็จะทำได้นะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่าท่านจะทำได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะว่าไพ่ใบแรกเป็นสีถ้วย สีถ้วยบอกว่าท่านเสียใจกับหน้าที่การงานของท่าน ท่านไม่ได้ตามที่ท่านต้องการ ไม่ได้ตามเป้านะคะ แต่ใบนี้บอกว่าท่านจะได้ มันอาจจะขัดแย้งกัน เพราะ ดวงนี้เป็นดวงของหลายๆคนนะคะ เป็นดวงทั่วๆไปที่เกิดวันพฤหัสบดี ซึ่งมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ถ้าจะเอาสี่ใบนี้มารวมกันก็จะบอกว่าท่านอาจจะเสียใจ ท่านอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ แต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ ท่านตั้งอกตั้งใจท่านทำจริงๆ แล้วท่านจะสำเร็จค่ะ เพราะว่าไพ่ The World บอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ความสำเร็จมีนะคะ แต่ว่าใบแรกอาจจะต้องผ่านความผิดหวังมาก่อนนะคะ อย่างท่านไปสอบนะคะ ท่านอาจจะดูเหมือนว่าอ้าวตั้งเป้าว่าจะได้เรียกตำแหน่ง จะได้เรียกว่าเรียกก่อนเลยนะคะบัญชีแรกแต่ท่านเป็นตัวสำรองอย่างนี้นะคะหรือไม่ว่าเขาเรียกเรียกห้าคนนะคะแต่ท่านได้ที่หกอย่างนี้นะ แต่ไม่นานนะคะถ้าไพ่แบบนี้ไม่นานก็จะถึงคิวของท่านค่ะถือว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่มันจะผิดหวังก่อนนะคะ ใบสุดท้ายเป็นเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าคือการต่อสู้การแข่งขันค่ะ งานของท่านอาจจะมีคู่แข่งเยอะนะคะ ในหน่วยงานของท่านมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนที่มีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นท่านจะต้องโชว์ความสามารถของท่านโชว์ฝีมือของท่านให้เขาเห็นว่าท่านก็ไม่ด้อยกว่าคนอื่นท่านก็ไม่ธรรมดาแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จค่ะไพ่ใบนี้บอกว่าเรามีอะไรดีๆเราจะต้องเอาออกมาโชว์นะคะและเราทำอะไรลงไปเราก็จะต้องเป่าประกาศให้คนอื่นรู้ด้วยนะคะถ้าทำไปแล้วไม่พูดไม่จาก็จะเป็นเหมือนปิดทองหลังพระค่ะ ชาววันพฤหัสคะดวงการงานใบแรกบอกว่าไม่ดีนะไม่ได้ค่ะสิ่งที่หวังตอนนี้ไม่ได้แล้วก็ต่อไปค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตย้ายงานย้าย ที่ทำงานนะคะแล้วก็ เจ็ดถ้วยก็ยังเป็นแค่คิดแค่ฝันจินตนาจินตนาการก็ยังไม่สมหวังอยู่ดี ต่อมาเป็น The World ค่ะ The World นี้จะเหมาะสำหรับท่านที่จะไปทำงานทางไกลทำงานต่างประเทศนะคะและนอกจากนี้ The World ก็ยังบอกว่าสิ่งที่หวังในอนาคตมันจะเป็นจริงได้นะคะเนี่ยมันจะเป็นจริงได้โดยที่ตอนนี้ท่านอาจจะงงว่าเอ้าคำพูดกลับไปกลับมาแต่บอกเลยว่า สิ่งที่ท่านผิดหวังมันจะดีได้ค่ะ สุดท้ายเจ็ดไม้เท้าสู้ลุยหน่อยนะคะบากบั่นอดทนค่ะแล้วความสำเร็จจะเป็นของท่านค่ะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ